นู่น เห็นบ่ นี่ ยังบ่ทันตุยครับนี่ เออโหของแท้ครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับนี่นี่ ของแท้ของแท้แท้วะนี่ครับ แจ๋วไหมพี่น้องวะนี่
ครับผมพี่น้องครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี คอยไหมลพบุรีครับผม มื้อนี้พามาแก้มือจังหน่อยครับผมมื้อนั้น มือขึ้นก่อนมาใส่เบ็ดขั้นไว้นะครับเนาะ เออปลาไหลมันกินครับแล้วมันหลุดไปนะเสียดายนะครับผม มื้อนี้ก็เลยใส่เบ็ดโฟมมาแก้มือครับผมตัวตับไก่นะครับผมสิเป็นไงได้ให้เบิ่งนี่หมายทั้งหลังนะครับนี่ นี่ครับผมนี่นี่นี่ร่องนี้เลยนี่ นี่ร่องนี้ครับ เอาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิเป็นไงนะครับเนาะ เอาเบ็ดโฟมมันก็ เอ่อเบอร์สิบสองนะครับผมโชกุนเบอร์สิบสองครับผมแล้วก็ไดไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับผมพร้อมทั้งตับไก่มักไข่ สูตรเด็ดคอยไหมลพบุรีครับผมมาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันสิเป็นไหนได้เบิ่งไม้นะครับผม นี่ครับผมหมายเฮา โอ้นี่ ผมนึกว่าน้ำมันจะลดลงที่แรกว่าสิพักจักมือหนึ่ง แต่ว่าผมย่านน้ำมันลดก่อนผมก็เลยมาครับเห็นบ่พี่น้อง ใส่ไปนี่มันได้หกทีได้เห็นบ่พี่น้องเบิ่งหมายเฮา มันจะลกทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ เป็นคันนาไปเราจะใส่ไปตามนี่นะครับ หมายวันนี้ถามว่าต้องหารูไหมไม่ต้องครับผม วางไปเลยนะครับผมนี่ โดยการเอาเหยื่อเรานะครับใส่ไว้ในกอหญ้านะครับแอบแอบไว้ในกอหญ้าหรือว่าใต้หญ้า นะครับที่มันเป็น ใต้กอหญ้ารากหญ้านะครับหรือว่าตรงไหนมันเตียนเราก็ไม่ใส่หรือว่าถ้าใส่ยิงก็ กดลงไปในดินนิดนึงครับผมเป็นการซ่อนเหยื่อครับ กดลงไปในดินครับวิธีการใส่หอยไหมลพบุรีนะครับ ปลา ปุ๊บปุ๊บ นี่มีปลาครับผม เดี๋ยวรอดูครับวันนี้จะเป็นไงตับไก่พิฆาต จะพิฆาตจริงไหม รอชมครับผมเนาะรอตามครับ นี่ครับตับไก่เรา เห็นไหม หั่นมาอย่างดีหมักไข่ไว้สองใบครับนี่เป็นไข่ไก่นะครับผมวันนี้ วันนี้เป็นไข่ไก่ครับนี่นี่ นี่ดูนี่ บางคนถามว่ามักโดนมั้ยพี่มักโดนมั้ยครับก็ต้องมักโดนนะครับผมชั่วโมงเดียวก็ได้ครับผม หรือว่าหั่นใส่แล้วแล้วส่วนทอดไปทอดไม้กัน เราเตรียมเหยื่อมาจากบ้านนะครับผมหรือว่า หั่นเสร็จ ใส่ไข่ คนให้เข้ากันครับผมแล้วก็ มาลงหมายเลยครับผมมาถึงหมายก็พอดีเลยครับหนึ่งชั่วโมง นะครับ เราไม่ต้องการความเหม็นนะครับเราต้องการให้มัน ไข่มันเคลือบไข่ ไข่มันเคลือบไข่เอ้ยไข่มันเคลือบตับนะครับผม แล้วก็ จะได้ไปขยายความคาวไปไกล เพิ่มความ กลิ่นไปไกลๆขึ้นนะครับผมนี่เอา มาจากงานเดี๋ยวลุยเลยครับผมพี่น้องพอหลายยาห่าง ไปครับผมนี่ หมายเด็ดเลยมันเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมผลงานครับว่าจะเป็นไง อุ้ยเจ๋วเลยครับ เลยใส่เบื้องหลังเลยครับผมผมตับไก่เราสดๆนะครับผม ถ้าได้ตับไก่สดๆยิ่งดีนะครับผมนี่ครับหั่นอย่างนี้ นี่ครับหั่นอย่างนี้เลย นี่ปลาขึ้นอีกแล้ว ขึ้นเป็นฟองน่าจะเป็นปลาฉลาด ไม่เป็นปลากายนะครับเนี่ยนี่ นี่ครับ ไม้แบบนี้ครับผมเห็นไหม ตรงนู้นมามานี่นะตรงนั้นหน้าท่อนะครับผมมานี่ ไม่มีครับผมเรามาดูตรงนี้กอหญ้าตรงนี้ครับผมนี่ นี่เราจะใส่ กอหญ้าแบบนี้ครับนี่ นี่ ดินมันนุ่มครับ เหยียบลงไปครับ นี่ เราจะฝากเหยื่อไว้กับกอหญ้านี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่ ที่การใส่ค้อยไม้นะครับ นี่แทงลงไปเลยครับ เห็นไหมเรากำนี่ เห็นไหมเนี่ยได้ กำเหยื่อแล้วก็แทงลงไปครับ ฝากเหยื่อไว้กับกอไม้ นี่ครับฝากไว้กับกอหญ้าเลย ปึ๊บนี่ ไปลากหญ้าเอาเนี่ยอันนี้เราก็วางทิ้งไว้อย่างนี้เลย ตึ๊บนี่ครับเห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรครับนี่วางทิ้งไว้เฉย แค่นี้เองครับพอเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นไงครับผม หมายนี่ไม่ใส่นานแล้วนะครับผมนี่ ทางโน้นเดี๋ยวเราเดินไปเหยียบ ใส่ไปทางก่อนแล้วก็จะใส่ลงไปข้างล่าง ไปครับผมวันนี้เอามอไซค์ที่ขาวมาครับผมแจ๋วสุดยอด ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไหมลพบุรีครับผม ขอบคุณครับ นี่นะครับผมเป็นหลังที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับผมนี่ นี่ครับตับไก่เราสูตรเด็ด มันย้อนแสงนี่ครับนี่ครับนี่ครับ แจ๋วนี่ เอาจะให้พี่น้องดูครับผมใส่แบบนี้นะครับผมนี่เจอแบบนี้ไม้สวย ไม้สวยคือตรงวางเบ็ดนะมันสวยครับนี่ นี่ครับ เราก็จะใส่ลงไปเลยนี่ เทลงไปอย่างนี้นะครับผมนี่ ฝากไว้กับหญ้าครับ เราจะฝาก เบ็ดเราไว้กับหญ้า นี่ครับ ฝากไว้กับรากหญ้าพวกนี้ครับเนี่ย แล้วไม่ต้องมัดนะครับนี่ปล่อยเลย นี่เห็นไหมครับปล่อยทิ้งไว้เลย นี่ครับง่ายๆครับไม่เป็นไร ไม่ต้องไปใส่ยากครับนี่ใส่ง่ายไม่ต้องไปกวาดแปลนครับ <laughs> ผมเห็นบางคนนะครับ ฟันหญ้าออกแล้วก็หารูมัน ถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องใส่รูครับไม่ต้องหารูครับผมนอกจากเราจะเจอจังๆนะครับผมใส่ไปเลยครับผมยังไงมันก็กิน นะครับผม เนี่ยพออยู่ใกล้รูอย่างเงี้ยมันจะเอารีบออกมาครับถ้าสมมติว่าเราใส่ไปตรงนี้ เกิดรูมันอยู่ตรงนั้นถัดไปสักคืบหนึ่งสักศอกหนึ่งนะครับผม มันก็จะออกมากินเลยครับเพราะมันได้กลิ่นเรา ครับไก่ใส่ไข่คาวมากครับผมเนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนยามนะครับผมขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมพี่น้องตะเวนตกแล้วครับผม เห็นไหม ไม่เห็นนะมันมันย้อนแสงครับผม <laughs> ตะเวนตกแรงใส่แล้วพอดีสุดไม่พอดีครับ ประมาณสัก สามสิบสี่สิบอันได้ครับผมพี่น้องมือนี้ เนาะตับไก่ครับ ตกน้ำเปียกเบิดพี่น้อง <laughs> ตกน้ำเปียกเบิดเลยนะครับแต่ฟังมันสั้นนะข้างหน้ามันสั้นแบบว่าลงไปลงไปโค่นคุดขึ้นเนาะ เอาวันนี้เดี๋ยวใส่เบิ้งบรรยากาศยังมาแรงครับผมมาเท่าเนาะ นี่ครับผม ตะเวนตกละนี่ เห็นไหมครับ โอ้กำลังงามครับนี่ น้ำเขาใส่มาให้ลองนี่นะครับด้วย สุดยอดเลยเขาเขียวงามครับผมบรรยากาศบ้านๆ ฟังเสียงเขียดเสียงกบฮ้องเนาะเสียงนกตุ่มฮ้อง ในมื้อแลงครับผม เอาครับผมพี่น้อง ผมยามมาเลยครับตั้งแต่ยามมาพูนครับผม มอดหลังนี้ครับผม นี่ ดึงแน่นติ๊กเลยครับผมนี่ พี่น้องเห็นไหม ผมเงี้ยไปเงี้ยมาโอ้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยโชว์ตัวแล้วครับผม มันมอบตัวเราแล้วครับผมโอ้ยเห็นไหมพี่น้อง มันตุยมันกำลังดิ้นนี่เห็นไหมพี่น้องนี่โอ้ โอ้ เห็นบ่ นี่ ยังมันตุยครับนี่ เออ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้ใส่งามอยู่ครับ
นี่ครับพี่น้อง ใส่เครื่องกิโลครับผม ผมว่าก็ตรงนี้สี่ขีดครับตัวนี้ ผมว่าน่าจะถึงเครื่องโลครับ เรียบร้อยตุยละ ฮะ เราแหลกได้ไหมวะ เออสวัสดีพ่อพี่น้องเอ้ยเกือบสุดซอย เอาขออยากเก็บปลาครับผม มาฟ้าแล้วครับผมรอบแรกเขา อ๋อครับผมพี่น้องนี่เห็นบ่ พอได้จานนึงอยู่ครับนี่แดงนี่
ใหญ่อยู่เนี่ย
เป็นตัวเดียวครับสามสี่ขีดนี่ครับผม
เออ
สามขีดสี่ขีดโอ้ยเนี่ย ปลาหน่อยมันหลายไปหน่อยมันกวน นี่ครับ เรียบร้อยเอาเจอกันมื้อเช้านะครับเด้อเราหลุนกันไหมครับ
ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าสวยๆครับมื้อเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับผม พระพยายามเบ็ดครับแต่ว่าสิเป็นไหนบุ อืม <laughs> เบิ่งยางมึงมาสามสี่หลังยังพันมีหยังกินอยู่ครับผม อ่ะเดี๋ยวหลังไหนถือทายเบิ่งทับได้อพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันครับว่ามื้อนี้ สิมี ปลาอะไรกินเบ็ดบ่เช้านี้นะครับเนาะ ปลาน้อยมันกวนหลายครับผมขนาดเสียงเงียขนาดยังบ่อยู่ครับผม โอ้โหเยอะมากเลยเงีย ไอ้ปลาน้อยครับผมพวกปลาเข็งปลาข้อน้อยปลา มันมันเป็นไอ้ร่องน้ำร่วมนะครับมันได้หลายเอาไปครับเดี๋ยวเบิ่งคน ยามเบ็ดกัน
เอา เอาครับผมพี่น้องบัดนี้มาแล้วครับผม ตัวแรกก็ให้ไหมหลุดมาเบ็ดมา สิบกว่าหลังครับผมมาเจอหลังนี้ผมดึงขึ้นมาดึงว่าบ่มีที่แรกครับ นี่ นึกว่ามันของหยาอยู่ซื้อพี่น้อยพูดนะ เห็นไหมครับเหลืองๆครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาเบิ่งครับ โอ้ตัวดีอยู่ครับผมนี่ โอ้ นี่ครับ ตัวแรกมาแล้วเช้านี้ มือขึ้นได้ไปตัวหนึ่ง เฮ้อ นึกว่าสิบ่มี นึกว่าจะแห้วถ้าปลาน้อยมันกวนเงียหลายครับผมพี่น้องเห็นปะ ขันเขาเสียงเงียบ่ดีครับผม ทำไมก็ว่าเสียงดีเติบแล้วก็ยังมาอยู่ครับผม พวกปลาเข็งมันหลายครับผมนี่นี่ เรียบร้อย เราก็ซ่อนเหยื่อไปตาม ตามหญ้าตามอะไรตามรากหญ้าเนี่ยครับเห็นไหมรากหญ้าเนี่ย เนี่ยถึงไปใต้หญ้าครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถึงไปใต้หญ้าครับผมโอ้ สุดยอดเอ้าตัวแรกแหกมาโอ้ได้ผูกแขนแล้วบัดนี้ แจ๋วไปครับตับไก่ไปคาด ครับผมพี่น้องหลังนี้ดึงครับจักมันหยัง ดึงไปทางบน
เดี๋ยวเราลุ้นกันครับว่าจะมีตัวบ่ <laughs> มันจะเป็นปลาบ่นะครับเนาะเดี๋ยวเราลุ้นครับโอ้ของแท้ครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับนี่นี่ ของแท้ของแท้แท้วะนี่ครับ แจ๋วไหมพี่น้องวะนี่ โอ้ สุดยอดครับ ใส่ในเท่าตัวเมื่อคืนครับ คัน นี่ครับ นี่ครับ สุดยอด ลอยลงบ่มึงเหมือนนี่นี่ครับ แก้วนี่ครับพี่น้อง ตัวที่สองเช้านี้มาแล้วครับผมจัดไปเก็บปลาครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ปอมเฮาอันนี้ปอมอะไรผมนึกว่าปอมมีคนไปจับขึ้นมาโมเมน นี่ครับผลงานอยู่พี่ครับผมเห็นปะ นี่ครับนี่ครับโอ้ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ กินตับไตเข้าไปซะแล้วนี่ครับ เสียใจเลยนะเข้าถึงกระเพาะแล้วนี่ เข้าถึงกระเพาะแล้วจ้านี่ครับพี่น้อง จัดไปครับตัวงามให้เป็นตำ ตำเจียวแล้วครับพี่น้อง ตำป่นตำเจียวเอาจัดไปครับ เอาครับผมมาสู่ผลงานเฮาครับผมนี่ ตอนนี้ไม่ได้ สามตัวครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับผม ปลาไหลงามๆอยู่ครับสามตัว สองตัว นี่ปลาคอตัวหนึ่ง ป๊อปป๊อปป๊อปเลยครับผมพี่น้องนี่ได้สามตัวครับผมค่าเก็บเบ็ดน้ำเสา เมื่อคืนได้ไปสามตัวกัน ปลาไหลตัวหนึ่งปลาคอสอง น้ำเสามาได้ปลาไหลสองปลาคอหนึ่งกลับกันไป ซื้อซ้ำๆนะครับงวดนี่ <laughs> บอกเสื้อใบครับพี่น้อง <laughs> เอานี่ครับของไอ้ไหมลพบุรีนะครับด้วยนี่นี่ของเสือใบครับผมลงมือมือแรกครับผมในรอบสิบปีครับนี่ <laughs> โอ้เพิ่นหมานครับเพิ่นนี่เบิ่งเด้อผมเห็นว่าเบิ่งปลาไหลของเพิ่นเด้อปลาคอของเพิ่นเด้อ สองตัว ปลาไหลครับโอ้ โอ้ตัวงาม นี่ครับ อืม งามอยู่ครับผมอืม นี่ของเสือใบครับรอบแรกสิบปีของเพิ่นหมานอยู่เอาได้ได้แล้ว ติดตังซื้อหวยแล้วมื้อนี้สายใบ เอาครับผมเอาเจอกันใหม่นะครับเด้อ เดี๋ยวก็เฮ็ดกับให้ลูกค้าครับมื้อนี้สั่งมาสามสิบอันเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจอยากได้กับดักหนูหรือว่าขี้ไต้ดักหนูน้ำหอมดักหนูนะครับเด้อ ทักแชทเพจไอ้ไม้ลพบุรีได้เลยครับเด้อช่วงที่เข้าฤดูกาลแล้วครับผมอีกเดือนนึง นะครับผมเดือนนี้ สิงหากันยาเดือนหน้ากันแม่นแล้วครับผมเอาเดี๋ยวเจอกันครับผม